ตัวไอบูโปรเฟนเนี่ยกับตัวยาพาราเซตามอลบรรเทาอาการปวดเนี่ยในตามแนวทางการรักษาเนี่ย step เขาจะเป็นแบบนี้ว่าคนไข้เนี่ยปวดอยู่ในระดับไหนคือมีระดับเบาปานกลางรุนแรงอาการเบาใช้ยาแก้ปวดในลักษณะของการใช้พาราเซตามอลในระดับรุนแรงที่สูงขึ้นมาเนี่ยกลุ่มของ NSAID นะฮะตัวอย่างเช่นไอบูโปรเฟนที่ปวดสูงขึ้นไปอีกในระดับรุนแรงในกลุ่มของมอร์ฟีนนะฮะอย่างเช่นในกลุ่มของคนไข้ที่เป็น cancer เป็นมะเร็งในการปวดในแต่ละระดับนั้นปวดไม่เท่ากันแต่คำถามคือว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าใครปวดน้อยปวดมากปวดรุนแรงเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่บอกได้คือคนไข้นะฮะเขาจะมีสเกลในการประเมินเนาะ ระดับของการปวดนะตั้งแต่0ถึง10 0เป็นการปวดน้อย10เป็นการปวดมากคนไข้เนี่ยจะให้ตัวเลขในการปวดของตัวเองเนี่ยในระดับไหนตัวเลขเท่าไหร่คนไข้นาย A บอกว่าปวด10นะแต่ว่าผมเนี่ยบอกว่าผมปวด10นะ10ของ2คนนี้ไม่เท่ากันนะผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าปวด10ของเขาเนี่ยมันปวดเท่าไหร่ถ้าเขาบอกว่าปวด10เราต้องเชื่อเขาว่าเขาปวด10นะฮะยาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยก็ต้องข้าม step นะใช้พาราเฉยๆเนี่ยไม่หายแล้วนะฮะต้องเป็นอาการปวดที่รุนแรงขึ้นนะฮะทีนี้สิ่งที่จะบอกก็คือว่าเมื่อคนไข้บอกว่าฉันกินพาราแล้วฉันไม่หายปวดกินไอบูโปรเฟนเม็ดสีชมพูเนี่ยกินแล้วมันหายปวดนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามกลไกของการรักษานะฮะก็ถ้า step เริ่มต้นไม่ปวดและ step ต่อมาก็ต้องใช้ไอบูโปรเฟนนะฮะก็วันนี้มาคลายข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะฮะถึงใช้ไอบูโปรเฟนเนี่ย หายปวดมากกว่าการใช้ตัวยาพาราเซตามอลนะฮะ